ถ้าคุณอยากสั่งจิตคนเจ้าชู้ให้หยุดอยู่ที่คุณคนเดียวกฎของการทำให้คนเจ้าชู้มันคลั่งไคล้คุณมีหน้าที่เดียว คนเจ้าชู้เนี่ยชอบไล่ล่าบวกกับชอบให้คุณเลอค่าถ้ามีเวลา10 นาทีระหว่างต้องพยายามตามเช็ค GPS ของคนเจ้าชู้กับการนั่งตะไบเล็บให้คุณเลือกการตะไบเล็บครับแต่อย่าไปไล่ล่าครับเพราะนั่นมันคือนิสัยของคนเจ้าชู้มันชอบไล่ล่าครับมันชอบเอาชนะครับ 2.2 คือคนเจ้าชู้เนี่ยครับชอบคนที่คาดเดาไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยจำไว้ว่าเวลาคุณไปรายงานทุกอย่างวันนี้ทำอะไรนะครับเดินกี่ก้าวกินข้าวกี่คำกินน้ำกี่แก้วนะครับนอนกี่โมงตื่นกี่โมงจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4รายงานชีวิตประจำวันครับ มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่เคยต้องคิดถึงชีวิตของคุณเลยอะสำหรับเขาเนี่ยความคิดถึงไม่เคยต้องทำงานเลยครับเพราะอะไรครับคุณยัดเยียดและนำเสนอชีวิตของตัวเองให้กับเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งสิ่งนี้มันน่าเบื่อแล้วมันไม่ต้องไล่ล่าเพราะคุณประเคนชีวิตของคุณให้กับเขาครับใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างอะพยายามประเคนชีวิตของตัวเองให้กับเขาเหมือนกับว่าตัวเองไร้ค่าสุดๆครับ 2.3 ครับคนเจ้าชู้จะคิดว่าความยากนี่มันคือรางวัล คนเจ้าชู้ที่กักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์เพราะคุณมันไม่มีความยากอะไรเลยสำหรับสายตาของคนเจ้าชู้เขาคิดว่าคุณง่ายสำหรับเขาตลอดเวลาคนเป็นหลวงเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงกักคุณเอาไว้แล้วกักมือที่สามเอาไว้เพราะอะไรครับเพราะคุณมันไม่มีความยากอะไรเลยครับไม่เคยมีอะไรที่เขาต้องลงทุนกับคุณเลยไม่เคยมีอะไรที่เขาจะต้องพยายามให้ได้มาซึ่งตัวของคุณเลยครับแต่ในขณะเดียวกันเรากับเขาได้ทั้งหมดยังไงก็ได้ถ้าเกิดขัดขืนเดี๋ยวกลัวมันหายไปเกิดขัดขืนเดี๋ยวเกิดดองแชทของมันเดี๋ยวกลัวมันไม่ตอบถ้าไม่ให้มันยืมเงินเดี๋ยวมันจะหายไปเดี๋ยวมันจะไม่รักเราอะไรก็ตามแต่พวกนี้คุณกลัวไปหมดครับสิ่งที่คุณไม่เคยเสียดายเลยคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของตัวเองแต่ในทางกลับกันคนเจ้าชู้มันคิดว่าความยากคือรางวัลแต่ในทางกลับกันคุณคิดว่าการที่เราง่ายกับคนเจ้าชู้นี่คือการหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์เอาไว้ได้นะครับเหมือนกับการต่อออกซิเจนไปวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันครับกลัวความสัมพันธ์มันจะพังทลายครับคำถามคือยิ่งคุณทำตัวแบบนี้คุณดูมีค่าในสายตาของเขาหรือคุณดูไร้ค่าในสายตาของเขาคน9ประเภทที่คนเจ้าชู้จะยอมสยบศิโรราบถ้าคุณเป็น1ใน9ประเภทนี้ครับ1ครับประเภทคนที่สร้างความตื่นเต้นท้าทายให้กับเขาครับ เพราะคนเจ้าชู้มันชอบไล่ล่าครับตื่นเต้นท้าทายกันเลยครับคุณโฟกัสพัฒนาตัวเองแต่มันจะเกลียดคนประเภทไหนครับ คนที่ขี้หึงจู้จี้จุกจิก คนที่จับผิดเช็คมือถือ2ครับคนที่ให้อิสระแก่มัน 3คือคนที่อ่านอารมณ์เก่งครับอ่านใจและปรับอารมณ์ได้คือคุณรู้ใจเขาว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรต่างๆพวกนี้ครับ4ครับคุณดูมีเสน่ห์ครับทำตัวให้ดูดีนะครับเมื่อเขาอยู่ด้วยแต่ไม่ใช่อ่อนแอนะครับพึ่งพาเขามากจนเกินไปนะครับจนเขาต้องดูแลตลอด5ครับเขาชอบคนที่เล่นตัวจำไว้6ครับเขาชอบความสนุกสนานเฮฮามีพลังนะครับแต่เนี่ยอีกอย่างหนึ่งพวกที่ชอบพูดตรงๆก็ฉันเป็นคนพูดตรงๆก็หนูเป็นคนพูดตรงๆอะค่ะครูคมจะบอกให้นะพูดตรงๆกับคนพูดไม่มีมารยาทนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับคนเจ้าชู้ไม่ชอบครับอีกคนหนึ่งที่เขาชอบคืออะไรครับเป็นคนที่คุยเก่งเอาใจเก่งหยอดเก่ง8ครับคนที่ลึกลับน่าค้นหาครับนะมีมุมลึกลับน่าค้นหาคือมันมี พื้นที่ส่วนตัวนะครับนี่ข้อที่9นะครับเป็นคนฉลาดครับไม่หลอกง่ายทำให้เขาอยากได้ครับแต่ถ้าคุณเป็นพวกที่พยายามเปลี่ยนเขาหรือเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา สิ่งนี้คนเจ้าชู้ไม่ชอบครับแล้วคุณไม่มีทางชนะใจคนเจ้าชู้ครับ ครูคมมีเรื่องนี้มี7วิธีครับทำให้คนเจ้าชู้เห็นคุณค่าครับในตัวเราครับสำหรับคนเจ้าชู้ไม่ต้องทำอะไรเยอะทำแค่7ข้อนี้พอ ให้พิมพ์รหัสชนะคนเจ้าชู้ครับครูคมการันตีว่าคุณชนะชัวร์ทำเพียงแค่7ข้อนี้ครับ